สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวที่อุทยานป่าชายเลนทูลกระหม่อมนะคะ ใครที่ชอบธรรมชาติรักความเงียบสงบต้องถูกใจแน่นอนเลยค่ะ ที่นี่บรรยากาศดีมาก
โอ้หนู
เดี๋ยวเราไปเดินดูกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้สองตัว นี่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 สองตัวเนี่ยน่ะน่ะน่ะโอ้ปะตีนปะตีน
ไปใกล้ดิ
โอ้ยเดี๋ยวซูมแล้วพี่
ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาในเส้นทางศึกษาธรรมชาติของป่าชายเลนแล้วนะคะ บรรยากาศคือร่มรื่นมาก ลมเย็นๆพัดตลอดทาง ได้ยินเสียงนกร้องอยู่รอบๆ เดินแล้วรู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ ลองดูตรงนี้ค่ะทุกคน นี่คือต้นโกงกางนะคะ จุดเด่นคือรากที่แทงลงดินเยอะๆแบบเนี้ยมาช่วยยึดดินป้องกันการพังทลายของชายฝั่งได้ด้วยนะคะเนี่ย แล้วต้นพวกนี้นะคะ เมื่อน้ำขึ้นสูงต้นพวกนี้ก็จะอยู่ในน้ำได้เลยนะคะ ฝั่งทางเข้าที่เริ่มเดินนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่น้ำแห้งนะคะ ไม่มีน้ำขึ้นมานะคะ มันก็จะมีเมล็ด
รากมันลงไป
ที่แบบหล่นลงมาแล้วก็ปักลงดินแล้วสามารถที่จะขึ้นมาใหม่ได้อีกนะคะ
มีทางไปทางนี้อีก
เมื่อเราเดินไปเรื่อยๆเราก็เจอทางแยกนะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนดีกับทุกคน
ต้องเดินย้อนกลับมานะ
เราก็เลยอาศัยว่าเดินตรงไปก่อนละกันค่ะ
ถ้าเราไปทางนี้
เจอแยกเมื่อไหร่เดี๋ยวขอเดินตรงไปก่อนค่ะ
ตรงนี้ปลาตุ่มทะเล
อู้ดูตรงนี้ค่ะ มีปูด้วย โหกล้ามสีเหลืองสีโอ้โหสวยมากเลยค่ะ
เดินไปก็เจอน้ำ สวย ฝั่งนี้ คือพอไอ้ที่ฝั่งที่ใกล้คลองนะ โอ้ปลาตีนปลาตีน นู่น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 แอบดูปลาตีน โอ้หนูตา
โอ้เราเจอปลาตีนด้วย
โอ้สองตัว
ปลาตีนใหญ่มาก
สองตัวนั่นน่ะน่ะน่ะ
ปกติจะเห็นแต่ตัวปลาตีนตัวเล็กๆเล็กๆแต่อันนี้มันตัวใหญ่มากเลยอ่ะแล้วหลายตัวด้วย
ซูมแล้วพี่ซูมแล้ว ไม่กล้าเข้าไปเพราะว่า
หัวโตตาโตเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันจะ ว่ายหนี
โอ้ยหลายตัวเลย นู่นข้างบนอีกตัวหนึ่งด้วยค่ะ อุ้ยนี่อีก อุ้ยนี่ก็อีกตัวหนึ่ง อุ้ยมองแล้วด้วยอ่ะ
ใกล้หน่อยโอ้ย ซูมใกล้ๆหน่อย โอ้ย ว้ายว้ายว้าย โอ้ยอันนั่นนั่น โอ้ โหตัวใหญ่จริงๆ โอ้หลายตัวเลย อันนี้นิ่งเลยอ่ะตัวนี้นิ่งเลย บอกตรงว่าเพิ่งได้เห็นปลาตีนตัวใหญ่เบ้อเร่อเท่านี้นะโอ้นู่นนู่นขึ้นมาขึ้นมาเอา โอ้อ้าวมันคู่กันอีกนี่ ถ่ายรูป โอ้เอาขึ้นมาโชว์โอ้ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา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  โอ้สุดยอด โอ้ยนี่ดูนี่สามตัว นี่อีกตัวหนึ่ง ไหนไหนนี่อีกตัวหนึ่ง โน่นอยู่ข้างหลังอีกตัวหนึ่ง โอ้เยอะเยอะโอ้ยตัวใหญ่มาก สวยเลยอันนั้นน่ะลอยกลับแล้วนู่นโผล่มาอีก โอ้โห สวยสวยโอ้ยแถวบริเวณป่าเขาแบบเป็นสีเงินนะ
โอ้ยนี่ก็อีก 2ตัวด้วยค่ะ
นี่ ลอยคอดูเราอยู่
โอ้บริเวณนี้เยอะมากเลยค่ะ
โอ
โอ้ย้
ยเยอะจังเลย
โอ้ยมีอีกมีอีก
ตอนนี้ก็ขึ้นมาอาบแดดนี
มีอีกโอ้ยนี่อีก 2ตัว่ โอ้ยอยู่บนไม้ไผ่ 1ตัว
เยอะจังเลย
อาบแดดอยู่โอ้ยนี่ก็อีกตัว
ตัวนี้อีกโอ
ตัวนี้นิ่งมาก
้ย
ตากระพริบด้วยนะคะโอ้ย
โอ้ตัวนี้อีกตัวนี้อีก
โอ้ยหลายตัวเลยอะ
นี่นี่นี่ตัวนี้อีกตัวนี้ชัดเลย
ตัวบริเวณนี้หลายตัวมาก อยู่กันเป็นครอบครัว
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่จริงๆเลยค่ะ หัวใหญ่ตาโตมาก
เยอะมากบอกเลยเยอะจริงๆอันนี้ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
อยู่เกาะไม้กิ่งไม้
เยอะมากนี่อีกตัวหนึ่งค่ะ เยอะจริงๆ เดี๋ยวมาดูใหม่นะ โอ้
และเวลาเราเดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอ ศาลานะคะ บางทีก็เป็นศาลานั่งพัก แล้วก็บางทีก็จะเป็นเนี่ยค่ะ จะอธิบายว่าหอยชนิดใด ปูชนิดใด ต้นไม้ชนิดใดชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีประวัติบอกเป็นเกร็ดความรู้มากมายเลยนะคะ
ลมเย็นสบายดีนะ
เดินเพลินมากเลยค่ะ
ห้องเรียนที่สวยงามแห่งนี้คือห้องเรียนธรรมชาติที่มีชีวิต สวย เอ๊ะได้ยินเหมือนเสียงเรือ โอ้ปั๊มน้ำ
เดินต่อไปอีกนิดนึงก็จะเจอมุมยอดฮิตแล้วนะคะ เป็นสะพานไม้ทอดยาว สะพานลิงอะนะคะ ถ่ายรูปออกมาคงสวยมาก ได้มุมทั้งมุมกว้างและมุมแคบเลยนะคะ ใครที่ชอบถ่ายรูปบอกเลยว่าเพลินแน่นอนค่ะ
แล้วก็ หอคอย ใครขึ้นไหวก็ขึ้นเลย สูงใช้ได้เลย แต่ ผู้สูงอายุคนแก่ไม่น่าจะขึ้นได้ ขึ้นเลย โอ้วิวสวย โอ้ ว้าว นี่ สวยงาม โอ้ วิว ว้าว
เดินขึ้นไปเล่นเอาเหนื่อยใช้ได้เลยค่ะแต่บอ้กได้เลยนะคะว่ามุมนี้สวยมากๆเลยค่ะ
โอ
ได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติแบบชัดเจนเลยค่ะ เขียวชอุ่มสุดสายตาเลยค่ะ
สุดละ
มุมสวยจริงๆเลยค่ะ เมื่อเดินขึ้นไปชั้นบนสุดนะคะ ก็จะมีรูปของสมเด็จพระเทพของเราด้วยนะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยได้มาทรงปลูกป่าชายเลนที่นี่เมื่อปีพ.ศ. 2537 ด้วยนะคะ ท่านมาปลูกป่าก่อนที่จะมีอุทยาน ป่าชายเลนที่นี่ก่อนนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับออกมาแล้วค่ะ บอกเลยว่าเป็นการเดินเล่นที่คุ้มค่ามากๆ ได้ดูต้นไม้ ได้เห็นสัตว์เล็กๆแล้วก็ได้สูดอากาศดีๆ
นี่สุดทางละ
เต็มไปเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสแนะนำให้ลองมาเดินสักครั้งนะคะ รับรองว่าจะประทับใจเหมือนเราแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ